คำว่า day เนี่ยบางทีแม่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรใช่ไหมคะไม่ใช่วันที่นะคะคำว่า day เนี่ยหมายความว่าเรานับวันที่มีประจำเดือนมาวันแรกอะเป็น day 1วันนี้เป็น day 12ของรอบเดือนคือจริงๆอะการไปซาวผนังมดลูกอะแม่เราต้องไปซาวประมาณ day 14ของรอบเดือนแต่ว่า day 14เนี่ยไปตรงกับวันที่คุณหมอเนี่ยหยุดพอดี ก็เลยไป day 12แทนได้ค่ะไปได้ day 12 day 13อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะแล้วก็ก่อน day 14อะค่ะไปได้เลยถ้าจะ late สุดก็คือ day 15คราวนี้คำว่า day เนี่ยบางทีแม่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรใช่ไหมคะไม่ใช่วันที่นะคะคำว่า day เนี่ยหมายความว่าเรานับวันที่มีประจำเดือนมาวันแรกอะเป็น day 1เพราะฉะนั้น day 14ก็แสดงว่าก็นับต่อไปอะ day 1 day 2 day 3 day 4นับต่อไป13วันก็จะกลายเป็น day 14มันคือช่วงไข่ตก day 14อะคือช่วงไข่ตกก็คือนับจากวันที่มีประจำเดือนมาวันแรกเป็น day 1อะนับไป ถึง day 14คือนับไป13วันหลังจากวันที่มีประจำเดือนมาวันแรกอะมันจะเป็นวันไข่ตกตามทฤษฎีในกรณีที่ผู้หญิงเนี่ยเมนมา28วัน28วันเนี่ยเมนมันจะมาทีถ้าเป็นผู้หญิงปกติอะนะเพราะฉะนั้นกลางของ28คือ14เนี่ยไข่มันจะตก day 14ไม่ใช่วันที่14นะอันนี้เข้าใจตรงกันแล้วนะคราวนี้พอไข่ตกเนี่ยสิ่งที่เราจะดูก็คือผนังมดลูกเพราะว่าถ้าวันไข่ตกความหมายคือมันเตรียมความพร้อม นะคะให้ตัวอ่อนเนี่ยพร้อมฝังเพราะว่ามันต้องเตรียมเอาไว้ก่อนแหละว่าพอตกแล้วเนี่ยจะปฏิสนธิไม่ปฏิสนธิจะติดเป็นตัวอ่อนไม่เป็นตัวอ่อนก็ไม่รู้แหละฉันก็ฟอร์มผนังมดลูกรอเธอแล้วแหละให้ผนังมดลูกเนี่ยมันหนาตัวเพื่อที่จะให้ตัวอ่อนเนี่ยเข้ามาฝังเพราะฉะนั้นการซาวผนังมดลูกเนี่ยนะคะที่ดีที่สุดนะคะเราจะต้องซาวใน day 14เพราะว่ามันหนาตัวพร้อมไหม